สวัสดีครับพี่น้องผม นี่กับ มาสันตอกครับ สองโตครับ มากับพันนี่ครับ นะครับ ผลงานอัน
พอได้ท่าลิ้นอยู่
ผลงานพันนี่ครับมื้อนี้ สอง ลั่นสองเทียได้สองตัวครับ
เบาๆครับมื้อนี้
พันโนดมื้อนี้
บ่ได้เหนียว
บ่ได้เหนียวครับ โอเคครับผมจังไดฝาก นำในเด้อครับผม